มูลวัวหมักจะใช้กับฝรั่งใช้อย่างไรอัตราส่วนเท่าไหร่ระยะเวลาที่จะใส่มีอย่างไรบ้างวันนี้จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้เองก็มาทำในเรื่องของการใช้ปุ๋ยขี้วัวหมักนะครับสำหรับการใส่ให้ต้นฝรั่งนะครับที่สมาชิกได้ถามกันมาว่า ขี้วัวหมักเนี่ยเมื่อเราหมักแล้วเราจะนำมาใช้กับต้นฝรั่งนะครับ อัตราส่วนในการใช้ต่อต้นนะครับระยะเวลาที่เราใช้ใช้อย่างไงนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปประโยชน์ให้ฟังนะครับว่าที่เราเอามาใส่เนี่ยเราจะได้ประโยชน์อะไรกับมันบ้างนะครับ เริ่มจากมูลวัวหมักก่อนนะครับที่เรานำมูลวัวใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นวัวเนื้อวัวนมจากคอกนะครับ เอามาหมักนะครับเพื่อทำให้จุลินทรีย์นะครับที่มันอยู่ใน มูลวัวพวกนี้นะครับทำงานจนมันจบกระบวนการนะครับจบกระบวนการหมายถึงอุณหภูมิ ของปุ๋ยเนี่ย จะลดลงนะครับอยู่ที่อุณหภูมิปกตินะครับ แต่ถ้าเรานำมูลวัวใหม่ เอามาใช้ โดยการเอามาเท ตามต้นเลยนะครับก็ต้องใช้ที่เรียกว่าอัตราส่วนน้อยมากนะครับโดยต้องโรย น้อยๆนะครับสามารถใช้ได้เหมือนกันแต่เราจะไม่สามารถที่จะมาเพิ่มในเรื่องของอินทรีย์วัตถุทำให้มันเป็นปุ๋ยที่เรียกว่าเป็นปุ๋ยหมักมูลวัวเนี่ย ได้เหมือนกับที่เราหมักแล้วเอามาใช้นะครับแล้วการหมักล่ะเราใส่อะไรเข้าไปบ้างในการหมักนะครับ ซึ่งการหมักก็ไม่ยากครับเราก็หาพวกเศษใบไม้นะครับ สามส่วนนะครับเช่นเราไปหาใบไม้มาสามกระสอบปุ๋ยนะครับเราก็เอามูลวัวเนี่ยมาผสม กับมูลเขาเรียกว่าใบไม้เนี่ยสามกระสอบต่อหนึ่งกระสอบปุ๋ยมูลวัวนะครับ เราก็มาผสมคลุกเคล้าแล้วเราก็กรอกใส่กระสอบตั้งไว้นะครับทิ้งไว้อย่างนั้นเลย โดยการเร่ง การหมักนะครับสามารถทำได้จากหกเดือนเหลือสี่เดือนนะครับเราก็สามารถที่จะเอาพวกน้ำหมัก สับปะรดนะครับน้ำหมักเจ้าปวกนะครับเอามาเร่งประสิทธิภาพเพื่อให้กระบวนการหมักเนี่ยมันเกิดกระบวนการที่เรียกว่าย่อยสลายได้เร็วขึ้นนะครับเพราะมันอยู่ในกระสอบ มันกองไม่ใหญ่อยู่แล้วนะครับระยะเวลาการหมักเนี่ยก็จะน้อยลงบางที สามถึงสี่ เดือนเนี่ยก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วถ้าเกิดเราใส่ ตัวเร่งเข้าไปนะครับ วัสดุที่ผมแนะนำนะครับที่จะได้ในเรื่องของถ้าใช้กับฝรั่งจะได้ในเรื่องของความหวานเนี่ย ก็จะเป็นพวก เปลือกข้าวโพดนะครับที่รถเขาแลบนะครับเข้ามาเกี่ยวข้าวโพดเนี่ยเราก็สามารถไปไปเก็บเอามาหมักได้นะครับแล้วก็ เปลือก จากการที่รถตัดอ้อยเนี่ยเขาเข้ามาตัดนะครับมันก็จะมีเปลือกหล่นอยู่ในร่องนะครับสามารถไปโกยอย่างของผมนี่หมัก ในเรื่องของ ใบอ้อยนะครับที่รถมันเกี่ยวอยู่ข้างที่ก็ไปขอกับพี่เขามานะครับแล้วก็เอามาหมัก ตอนนี้มันใช้ได้แล้วก็เลยเอามาทำตัวอย่างแล้วก็เอามาสรุปให้กับสมาชิก ที่ติดตามเราเนี่ย ได้เอาไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับในส่วนของการหมักอันนี้ผมคุยเรียบร้อยเลยนะครับก็คือปุ๋ยนะครับหนึ่งส่วนแล้วก็พวกใบไม้พวก กาก กากข้าวโพดนะครับ ใบข้าวโพดใบอ้อยนะครับหรือใบไผ่อื่นๆนะครับที่เราจะหามาได้เนี่ยเราก็เอามาหมักหมักเรียบร้อยนะครับหกเดือนเราเอามาใช้แล้วอัตราการใช้ใช้ยังไงต่อต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งเนี้ยที่เห็นกันในวิดีโอนะครับอายุสามปีนะครับ ของผมเนี่ยจะใส่ไปเลยนะครับหนึ่งกระสอบปุ๋ยรอบบริเวณต้นนะครับเพราะของผมเนี่ยไม่ต้องกลัวแล้วหมักมาเรียบร้อยเรามีธาตุอาหารที่พร้อมให้กับต้นฝรั่งเนี่ยดึงไปใช้ก็คือ เอ่อ N นะครับอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเอ่อ P เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ K เนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้เป็นใบอ้อยนะครับอันนี้ ผมพูดจากข้อมูลของกรมวิชาการเกษตรที่เขาได้มีการ ไปทำการทดลองนะครับแล้วก็เก็บตัวอย่าง ปุ๋ยพวกนี้ไปวิเคราะห์นะครับแล้วผมก็ทำตามสูตรของกรมวิชาการเกษตรว่าเราใส่อะไรไปบ้างนะครับแล้วเราก็จะได้ เปอร์เซ็นต์ คล้ายๆที่เขาทำมาบางทีเล้งเนี่ยมันไม่อาจอาจจะแม่นเหมือนกับทางเคมีเวลาผสมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้อินทรีย์เนี่ยมันก็จะเอเวอเรสต์มันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ พอเรานำมาใช้ระยะเวลาการใช้ใช้ยังไงนะครับ ใส่ทุกสิบห้าวันนะครับ ปริมาณหนึ่งกระสอบถ้าต้นสองปีขึ้นไปเนี่ยหนึ่งกระสอบใส่ห่างจากโคนประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพราะว่ารากฝอยเนี่ยเขาจะอยู่ทั่วบริเวณ โคนต้นฝรั่งนะครับ เวลาเราโรยเนี่ยเราก็โรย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 ให้รอบโคนต้นฝรั่งเลยนะครับเพื่อให้ รากฝอยนะครับที่เขาอยู่บริเวณโคนต้นเนี่ยดึงธาตุอาหารจากปุ๋ยที่เรา ใส่ลงไปเนี่ยเอาไปใช้นะครับและ ในจุดนี้เองนะครับถ้าเกิดใครทำที่เป็นผสมผสานนะครับ ก็ควรจะหว่านในเรื่องของปุ๋ยสำเร็จรูปไปก่อนเช่นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ถ้าเป็นช่วงทำผลนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงบำรุงต้นสูตรปุ๋ยขี้วัวหมักเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่าจะไปเร่งในเรื่องของการเจริญเติบโตของกิ่งก้านใบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงทำผลตัวนี้เองก็ไปช่วยในเรื่องของต้นเนี่ยไม่ให้มันทรุดโทรมนะครับแล้วตัวสุดท้ายถ้าเกิดเราหมัก พวกชานอ้อยพวกใบอ้อยพวกกากข้าวโพดเนี่ยเราก็ยังได้ตัว เค มาก็จะไปช่วยในเรื่องของความหวาน ของฝรั่งได้ด้วยถ้าเกิดใครทำสายอินทรีย์อยู่เนี่ยก็เอาสูตร ใบอ้อยนะครับหรือกาบข้าวโพดนะครับที่รถมันเป่าออกมาเนี่ยเอาไปผสม แล้วก็หมักเอามาใช้กับฝรั่งได้นะครับก็จะเพิ่มความหวานได้แต่ต้องใส่บ่อยนะครับทุกสิบห้าวันเนี่ยเราจะต้องมาใส่แล้วส่วนปุ๋ยสำเร็จรูปนะครับที่เอามาใช้ร่วมกันเนี่ยก็ใส่ทุกหนึ่งเดือนครับก็คือรอบแรกเนี่ยเราใส่ไปแล้วนะครับแล้วสิบห้าวันเนี่ยเรามาเติมปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยขี้วัวหมักเราเนี่ย แล้วก็อีกสิบห้าวันถัดไปเราค่อยมาใส่ปุ๋ยสำเร็จรูปก็เป็นวัฏจักรแบบนี้จนกว่า เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิต ผลฝรั่งของเราออกไปนะครับเราก็ใช้ ด้วยระยะเวลาตามที่ผมบอกเลยนะครับก็คือ ถ้าเป็นปุ๋ยขี้วัวหมักเนี่ยก็จะใส่ทุกๆสิบห้าวันนะครับแล้วก็ ใส่ถ้าเป็นต้น หนึ่งปีนะครับก็ใส่ประมาณครึ่งถุงปุ๋ยถ้าเกิดสองปีก็ใส่มันถุงปุ๋ยนึงเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็มาสรุปให้ฟังแล้วนะครับแล้วก็มาทำให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยว่าจะได้จะเขาเรียกว่านำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรายการเราอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ